พาพี่น้องมายามตุ่มเอียนครับใส่ไว้เมื่อวานนี้เนาะนะครับ ไปเดี๋ยวไปลุ้นนำกันครับเป็นจังได ใส่ไว้เป็นแปลนแนวนี้เลยเหรอครับ คือบ่ ครับสวัสดีครับพบพ้อกันอีกแล้วนะครับกับเป้ย บักส้มป่อย Channel ครับผม มื้อนี้กะพาพี่พาน้องมาใส่ตุ่มเอียนครับพี่น้องนี่นะครับ หาหลังคือเก่าครับ บ่ได้ใส่ตุ่มเอียนดนละครับ มื้อนี้ได้เป็นเหยื่อเอ่อโครงไก่นะครับโครงไก่สับนะครับพี่น้องนะครับ เอฟ ซี เพิ่นแนะนำมานะครับว่า เอาโครงไก่สับ กับเขาคือกันเพิ่นว่านะครับ มาลองเบิ่งครับบ่เคยใส่จักเทื่อนะครับส่วนมากผมใส่แต่ใส่เดือนสับนะครับ ถ้าใส่เดือนซับนี่รับรองรับประกันได้นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับมีเท่าใดเข้าทุกตัวนะครับแต่ว่ามื้อนี้มา เป็น โครงไก่สับนะครับลองเบิ่งสิเป็นจังไดครับพี่น้องไปเดี๋ยวติดตามครับครับผมหลังแหลกใส่มือนี้เลยนะครับ <laughs> วิวคุ้นๆบ่ครับพี่น้องนะครับ ถ้าพี่น้องจำได้นะครับ น้องปลาผือครับพี่น้องที่ผมเคยมาใส่เบ็ดมันมันนะครับ นะครับ วันนี้มาใส่ตุ่มเอียนนะครับแต่เก่ามาใส่แต่เบ็ดแถวนี้ครับ นะ ตอกลักไว้พี่น้องนะครับ ยันยันมันเข่ามันผ้าตุ่มล่มนะ หลังแรกนะครับ ที่สองครับพี่น้อง เดี๋ยวมือหลังสิมาใส่เบ็ดอยู่นี่อยู่นะครับมือนี้มาใส่ตุ่มเอียนซะก่อน หลังที่สองครับ อีกสองหลังครับ ครับหลังสุดท้ายครับพี่น้อง ไปครับผม เดี๋ยวมื้อเช้ามาลุ้นนำกันครับ ว่าสิหมานบ่นะครับเหยื่อ เอ่อโครงไก่สับนะครับบ่เคยใส่จักเทื่อครับ ไปเดี๋ยวมื้อเช้ามาลุ้นนำกันครับ ครับสวัสดียามมื้อเช้าครับพี่น้อง พาพี่น้องมายามตุ่มเอียนครับใส่ไว้มื้อวานนี้เนาะนะครับ ไปเดี๋ยวไปลุ้นนำกันครับเป็นจังได ใส่ไว้เป็นแปลนแนวนี้เลยเหรอครับ คือบ่ บ่เคยใส่จักเทื่อนะครับไอ้เหยื่อไอ้ เครื่องในไก่ โอ้ มิดจีรีครับหลังนี้ บ่เข้าครับผมหลังแรก หรือมันบ่แม่นแนวมันบ่ นะครับพี่น้อง หลังนี้เป็นยังไง โอ้หลังนี้ก็มิดจีรีครับพี่น้อง <laughs> สองหลังล่ะ บ่มีแต้มเลยบ่มีแต้มเลยนะครับสองหลังแล้ว คือบ่น้อหลังนี้ก็ได้นะครับพี่น้อง โอ้ย ปลา <laughs> โอ้ย โอ้มีแต่แมงตับเต่าพี่น้องคุณนะ เขาเอา เอียนบ่เขาแมงตับเต่าเขา ไปเหลืออีกสองหลังครับผม สิเขาบ่น้อสิมานบ่น้อนะครับ <laughs> เอา ถ้าบ่มานเดี๋ยวผม มาใส่เบ็ดแก้มือนะครับพี่น้อง เอาเบ็ดมาแก้แค้นดีกว่าเนาะ สิบ่มีจักแต้มบ่พอให้พี่ให้น้องเขาเบิ่งนะครับ โอ้ย <laughs> บ่คือล่ะพี่น้อง นะครับ เหลืออีกหลังหนึ่ง เรียบร้อยครับผม บ่เข้าจักตัวพี่น้อง บ่เข้าจักตัวครับผม โอ้ นะครับ เอา ถือว่าเหยื่อ เอ่อโครงไก่สับนะครับ บ่ได้ผลนะครับอยู่หนองปลาผือนี่นะครับพี่น้อง นี่นะครับแต่ว่าปลาหลายๆครับเสียงสวบ บัวบัวบัวอยู่นะครับ เดี๋ยวผมกลับมาแก้มือใหม่ครับพี่น้อง นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามเป็นกำลังใจกดกระดิ่ง นะครับ ให้กับช่องเป้ย บักส้มป่อย Channel นำครับขอบคุณหลายๆครับพี่น้อง เดี๋ยวกลับมาแก้มือใหม่ครับ